สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมครับบุญรอดดั้มTeamครับ บุญรอดจะพามาดูทีมงานของบุญรอดเองย้อนตอนเช้าๆครับทำงานตอนเช้าๆมาดูครับ ว่าเป็นยังไงมั่งสูบน้ำแห้งแล้วเมื่อวานวิ่งแล้ว เป็นยังไงมั่งครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพบ่อก่อน ตอนนี้บรรดาหกล้อก็เริ่มมานะ จอดอยู่นี่ก็5 คันแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพบ่อก่อน นี่ เมื่อคืนนี่พังครับไอ้ที่กั้นดูนี่น้ำแตกเลยเขื่อนแตกน้ำเลยทะลักลงมาไอ้ตรงที่ว่าขุดนะครับฝั่งนี้ นี่ แล้วดินก็ฝั่งนู้นก็เริ่มสไลด์ลงครับ ก็เลยต้องค้ำไว้ก่อนเอาน้ำเอาไม่กล้าสูบหมดยังไงเจ้าของก็ต้องให้เหลือน้ำมาอยู่แล้ว ถ้าน้ำออกหมดสงสัย พังแน่นอนเลยตรงนั้นน่ะ ดีนะที่มีน้ำค้ำไว้ครับ ก็เลยบอกเอาแค่นี้แหละ สูบแค่นี้พอ เมื่อวานมันได้แล้ว หัวหน้าแม็กเราก็ ปาดทางให้เรียบร้อยเลยนะ เมื่อเช้าอ่ะ หัวหน้าน้อยคิวแรกเลยวันนี้ คิวแรกเลย เดี๋ยวหัวหน้าเต้ยกำลังจะเกลี่ยตรงนี้ก่อนแล้วก็จะไปประจำการอยู่ตรงที่เดิมครับ นี่ฮะโอ้โห ทีแรกไม่พังนะพอน้ำยุบลงไปปุ๊บแค่นั้นแหละพังเลยไอ้นี่ก็พังเมื่อคืนครับ ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยให้มาสูบอีกสักหน่อยหนึ่ง ให้ยุบลงหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้ลึกมากครับ เรามาดูกันต่อเลยยามเช้าเช้า ทางน่าจะอยู่ตัวแล้วนะ น้องนัดก็มาแล้วครับวันนี้ เนี่ย มาสายนะครับมาสายวันนี้น้องนัดมาสาย รถก็จอดอยู่นั่นแหละ อ้าวออกตัวแล้วครับ หัวหน้าน้อย น่าจะไม่มีปัญหานะวันนี้ กับทางวิ่ง เริ่มง่ายขึ้นแล้วครับ ต่อด้วยบังลุย บังลุยครับบังลุยเป็นคันที่สองครับเมื่อวานบังลุยเปิดเป็นคันแรก วันนี้บังลุยเป็นคันที่สองครับ หาเหลี่ยมก่อน โยกให้ได้จังหวะก่อน อ่ะต้องมีดินกั้นนะลองนะไม่งั้นไหลไปใส่แมคโครแน่แหละ เดี๋ยวกลับลำให้ได้ก่อน เป็นคันที่สองครับ ทำงานเช้าๆครับบุญรอดจะกินข้าวเช้าประมาณ 7:30 กินข้าวเสร็จก็ลุยเลย2 โมงเช้า นี่ บรรยากาศเช้าๆท่อสูบพญานาคก็เอาออกแล้ว เอาแต่ท่อเบนซินสูบ เมื่อเช้าครับกับเมื่อคืน นี่เพราะว่าท่อมันไม่ยาวแต่สายนี่มันยาว เดี๋ยวหน้าเต้ยกำลังเปิดตรงนี้ออกก่อนครับเพื่อจะลงไปยืน ดินก็ สูสีมากเลยวันนี้ วิ่งไม่ไกลด้วย กับบรรดารถ7 คันครับ วิ่งไม่ไกลวิ่งประมาณกิโลเดียวครับ คิดว่าน่าจะหมดนะเหลืออยู่แค่นี้กระจุกนี้กระจุกเดียวเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อากาศหนาวช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อยู่ที่นี่หนาวครับเริ่มหนาวแล้ว อ้าว บังลุยนี่ เมื่อวานนี่ก็ทำทางตรงนี้อีกนะ นี่ตรงที่บังลุยกำลังออกโอ้โหเป็นคลื่นระนาดเลยไอ้ที่มันสวยงามได้เพราะว่าหัวหน้าแม็กดันเมื่อเช้านี่เอง เมื่อวานนี่ตอนเย็นมานี่ล่องยังลึกเลยฮะ ดูหัวหน้าเต้ยแต่งนะ แกขุดบ่อได้สุดยอดเลยนะหัวหน้าเต้ยเนี่ย เป็นเหลี่ยมเป็นฉากให้อย่างดีเลย นี่ ขนาดทิ้งเบิร์มไว้นะ ด้านนี้ก็ทิ้งไว้ นี่ ทิ้งไว้กันพังครับ ก็ยังไม่วายที่จะพังอีกนะแต่ดีครับที่พังไม่มาก แล้วก็ห่างแดนด้วย หยุดสูบนะน้ำนี่หยุดสูบแล้วเอาแค่นี้พอครับ รอยพังนี่ อ้าวคิวต่อไปใครเซมากุเตะฮะเซมากุเตะ เซมากุเตะนี่จะขับคันบุญรอด ดั้มTeam 3ครับ อ้าวเต็มแล้วครับ ดีนะที่บ่อลูกนี้ พื้นล่างมันแข็ง เลยตัดสินใจมาเอาช่วงนี้เลย แต่ถ้ามันยังเป็นแบบไม่แข็งเท่าไหร่ก็คงจะทิ้งเอาไว้ปีใหม่ค่อยมาเอาแต่นี่มันพื้นมันแข็งครับบุญรอดเลยตัดสินใจมาสูบน้ำเลย กับแต่งทางนิดหน่อยนี่เห็นไหม แค่วันเดียวทางอยู่ตัวเลย อ่ะน้องนัดมานะฮะมาถึงก็ขับเลย ให้สามีคอยเช็ครถให้ตอนเช้ามาถึงก็ขับเลยฮะ นี่สองผัวเมีย เมียขับรถหกล้อ ผัวขับรถ แม็คโคร โอ้รายได้เป็นกอเป็นกำเลยเสียเตอร์เรา มีหน้าที่ขับครับ เพิ่งหัดขับน้องนัดเรา หัวหน้าเต้ยก็ตื่นเช้ามาเช็ครถเช็คลาให้ทั้งแม็คโครทั้งหกล้อ ฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวคอยดูประสบการณ์ ของน้องนัดเรา ผมให้ว่าอีกไม่นานหรอกเต็มที่ก็มาเดือนสองเดือนนี่ก็น่าจะเป็นแล้วนะ เมื่อวานนี่ลืมถ่ายคลิปให้ดูตอนเทใส่ในคานครับโอ้เสาแคบๆแต่น้องนัดเราก็เข้าได้ ลืมถ่ายให้ดูครับเมื่อวาน อ่ะลงไปแล้วนะอย่าไปยืนใกล้นะหัวหน้าเต้ยเห็นแล้วใช่ไหม มันยังพังเลยนี่ เอาเอื้อมแค่นั้นก็เอา อย่าไปเข้าใกล้มัน อันตรายนะ นี่ เมื่อวานนี่ก็ลืมให้ดูอีก จากพื้นที่ลงไปนี่2 เมตรกว่าเลยนะ เกือบ3 เมตรนะที่หัวหน้าเต้ยขุดลงไปนะ่ะ ลวงสุดบูมเหมือนกัน ถอยมาแล้วฮะ อ่ะบักตอซูโม่ วายก็มาแล้วครับหัวหน้าวายมาแล้ว สายร้อนกูยังไม่ขยับเลย นิ่งนั่นแหละ อยู่นั่น มาก่อนเขานะ ยังว่าแหละฉายานี้มาจากดำกรีนกับสายหลอนเราทำอะไรที่ไม่เหมือนเขา เขาทำไม่ได้แต่สายร้อนนี่ทำได้ ผมว่าน่าจะหมดนะมองดูแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ไปประมาณ110เที่ยว แค่เกาะนี้นะ เฉพาะตรงที่แหว่งมาที่มีน้ำเนี่ยเมื่อวานได้ไป110เที่ยวครับ ก็ยังว่าแหละว่าทำไมแค่นี้ทำไมได้เยอะจังโอ้โห ลวงจนสุดบูมแม็คโครเลยฮะ สุดบูมเจ้า PC 130เลย เขย่าดูอะไร พอดูน้องนัดขึ้นนี่ไหวไหม ฮึบฮึบฮึบเร่งหน่อยเร่งหน่อย มีการบอกเฮียสา จะทำยังไงจะไม่ให้ผัวด่า เฮียผมก็เลยบอกว่าเหยียบเหยียบหน่อยที่น้องนัท มันจะได้ไม่ติด ถ้าติดมาผัวหนูชอบว่า สองผัวเมียกันแต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิม หัวหน้าเตยพอเห็นเมียออกจากบ่อดับ จะว่าตลอดว่าไม่ค่อยเหยียบมั่งไม่รู้จักทางมั่งไม่เป็นไรคนเรามันเริ่มเพิ่งหัดเนาะ นี่เพิ่งหัดได้แค่ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย วันนี้วันที่อะไรอ่ะ วันนี้วันที่13 13เอง เพิ่งได้แค่13วันเอง แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วอีกสักหน่อยคอยดูเหอะ อย่างง้อเขาแล้วกัน นี่มาแล้วสายล้อเรา นี่ทางมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ลาดลาดชันๆอย่างนี้แหละ ดินในที่ กองไว้นี่เราก็จะปิดตรงนี้นะ นี่ปิดตรงหน้ารถสายล้อนี่แหละปิดบ่อให้เขาเอามากองไว้แล้ว จะได้เวลาเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องเวียงขึ้นมา มานี่ก็เป็นคืนที่2แล้ว ไก่เจ้าของเขาก็หมดไป2ตัวแล้ว นี่ขึ้นผ่านหมดใจเอามาดูสายร้อนขึ้น สบายครับสบาย ออกไปแล้วครับ ถ้าคืนอยู่นี่ตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลเปิดบ่อใหม่นี่ ผมว่าไก่เจ้าของเขาน่าจะหมดหลายตัวนะ อันนี้พูดยังไม่ได้ เกรงใจเขาขอเขาเขาก็ให้ซื้อเขาเขาก็ไม่เอาตังค์ วันนี้คงหมดแล้วแหละเจ้าของเขาคงดีใจแล้วว่าไก่ผมคงเหลืออยู่ นี่แล้วก็พูดแซวกันไปนะอ้าวเราได้เห็นการทำงานเช้าๆของบุญรอดแล้วเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamขอบคุณครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้สวัสดีครับ